เมื่อเราต้องมาอยู่ในยุคของข้าวยากหมากแพงในญี่ปุ่น เชื่อว่าหลายๆคนหลายๆครอบครัวที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นจะต้องบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมตอนนี้ทุกอย่างแห่ขึ้นราคากันไปจนหมด ไม่เว้นแม้แต่ข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักของคนญี่ปุ่น ปัญหาข้าวราคาแพงในตอนนี้เป็นปัญหาที่ประชาชนต่างเฝ้ารอคอยการแก้ไขจากรัฐบาล แต่ณตอนนี้ไม่ว่าจะหาทางแก้ไขยังไงก็ยังไม่สามารถปรับลดราคาลงได้ เพราะข้าวขาดตลาดจริงๆค่ะ สาเหตุที่ทำให้ข้าวญี่ปุ่นราคาแพงแล้วก็ขาดตลาดในตอนนี้ก็เพราะว่าคนทำนาในญี่ปุ่นน้อยลงมากๆ และแรงงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานผู้สูงอายุเกือบทั้งหมดเลยค่ะ อย่างคุณลุงที่เราไปช่วยในวันนี้ก็อายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้ว ส่วนคุณอาคุณป้าก็คือเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบแปดสิบ กันทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่มาช่วยคุณลุงคุณป้าทำนาก็จะได้ยินเสียงบ่นตลอดเลยว่าเหนื่อยจังเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แต่ทุกคนก็ยังพยายามทำงานกันให้เต็มที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือทำให้เสร็จ ส่วนเราก็ได้แต่ฟังเสียงบ่นไปไม่สามารถช่วยอะไรได้มาก ก็ทำตามหน้าที่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะช่วยได้นี่แหละค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่เราคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ข้าวญี่ปุ่นแพงขึ้น และมีราคาที่สูงขึ้น ก็เพราะว่านักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาตินิยมมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะ โดยที่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความสวยงาม ความปลอดภัย ความสะอาดดังนั้นประกอบกับค่าเงินเยนที่ต่ำลงมากๆ ก็เลยยิ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้น และพอมาญี่ปุ่นเมนูเด่นเมนูดังของญี่ปุ่นก็ต้องมีข้าวญี่ปุ่น ก็อย่างเช่นซูชิข้าวปั้น โอนิกิริ หรือว่าจะเป็นข้าวหน้าเนื้อต่างๆ เมนูของญี่ปุ่นส่วนใหญ่แล้วถ้าทานกับข้าวยิ่งอร่อยมากขึ้นค่ะทำให้ความนิยมในการทานข้าวญี่ปุ่นเพิ่มมากขึ้น ก็เลยส่งผลให้ข้าวญี่ปุ่นขาดแคลนเพิ่มมากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากข้อความถึงทุกคนว่ากินข้าวให้หมดด้วยนะคะ อย่าทิ้งข้าวเลยค่ะ ไม่ว่าจะสั่งมากินหรือว่าทำเองที่บ้านก็อย่ากินข้าวให้เหลือเลยค่ะ
ค่ะ
กินให้หมดตักแค่พอดี เพราะว่ากว่าจะได้ข้าวออกมาให้ทุกคนได้กินกัน เราชาวนานี่พยายามกันสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะตากแดดตากลมตากฝน เราก็ทำงานกันแบบไม่มีพักเลย ยังไงก็ช่วยเห็นใจเราด้วยนะคะกินข้าวให้หมดอย่าทิ้งข้าวเลยค่ะ และในวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบ หลังจากนี้อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ บางวันอาจจะไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าเข้าสวนผลไม้แล้ว วันไหนที่ร้อนมากๆเหนื่อยมากๆกลับมาถึงบ้านก็สลบไปเลยทันทีค่ะ
ไม่มีมีดนะเราไม่ได้พกมีดมา
อาจจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆช้าหน่อยหวังว่าทุกคนจะไม่ลืมกันนะคะ
เด็ดเอาไปเลย <laughs> ยอดอ่อนๆนะกิน
เจอกันใหม่อีกทีในครั้งต่อไป
มากๆ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ